สวัสดีครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเป่าขลุ่ยเพลงทานตะวันนะครับที่อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีท่านได้เป่าไว้อย่างไพเราะเลยนะครับวันนี้ใช้ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับของอาจารย์ธนิตนะครับ ก็สำหรับเพลงนี้นะครับทำโน้ตไว้ให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไป เป็น ท่อนๆไปนิดหน่อยนะครับพอจำกัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านก็ดูการเป่าไปด้วยฟังคำอธิบายไปด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้ก็มีเทคนิคมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ บ้วนลมที่ผมเคยบอกไว้ จะใช้เทคนิคการบ้วนลม นะครับใช้ลมแรงด้วยแล้วก็จะเป็นเทคนิคการ โหยหวนนะครับขั้น ตีพรม รวมโน้ตครบเซตเลยนะครับสำหรับโน้ตก็จะมีท่อน intro ดนตรีขึ้นแล้วก็เนื้อร้องท่อนที่หนึ่งเนื้อร้องท่อนที่สองนะครับแล้วก็จะเป็นท่อนโซโล่นะครับแล้วก็เนื้อร้องท่อนที่สามท่อนที่สี่ก็เราก็ยกโน้ตของท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่สองมาเลยแล้วก็จะมีท่อนจบอีกสองบรรทัดนิดๆนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ดูมือไปด้วยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เป็นช่วงๆนะครับ นะครับหางเสียงก็คลั่นนะครับ นะครับ ขั้นสักสี่ห้าทีอ่า พรมสักสี่ห้าทีแล้วก็ขั้นต่อท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบิ้ลนะครับ ยกสองนิ้วพร้อมกันนะครับแต่ยกนิ้วเดียวขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ท่อนดนตรี intro ก็จบไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นท่อนเนื้อร้อง ท่อนที่หนึ่งนะครับ หางเสียงก็คลั่นนะครับ อันนี้เนื้อร้องท่อนที่หนึ่งก็จบไปแล้วต่อไปเป็นเนื้อร้องท่อนที่สองนะครับ ตรงท่อนนี้นะครับจะมีท่อนเมื่อกี้ท่อนสุดท้ายที่ผมหวนจากโดสูงลงมาซอนนะครับ ก็จะใช้เทคนิคการหวนลมนะครับแต่หวนข้ามโดลงซอนเลยนะครับ นะครับท่อนที่สองเนื้อร้องท่อนที่สองก็จบไปแล้วต่อไปนะครับจะเป็น ท่อนดนตรีโซโล่นะครับท่อนดนตรีโซโล่เราก็ใช้ขลุ่ยของเรา โซโล่ไปเลยนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องดูดูด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ตรงกับที่ ทำโน้ตไว้ให้ทุกท่านมากที่สุดเพราะว่าเพลงทานตะวันเนี่ย มีการเป่าที่ ไม่คงที่นะครับแต่ละท่านก็จะเป่าแตกต่างกันไปแต่ก็จะยึดหลักของ คีย์ดนตรีตามไปนะครับ ท่อนโซโล่ครับ นะครับ สำหรับท่อนนี้ก็จะเป็นการดันลมขึ้นแรงๆเลยนะครับใส่ความมั่นใจเข้าไปเยอะๆนะครับควบคุมลมให้พอดีนะครับเอาใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ท่อน โซโล่นะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็น นะครับ สำหรับ ท่อน โซโล่นะครับก็จบไปแล้วท่านก็สงสัยตรงไหนก็ไป ย้อนดูเอานะครับแล้วพอจบท่อนโซโล่ปุ๊บก็จะขึ้นเป็นท่อนเนื้อร้องท่อนที่สามนะครับเราก็จะยก โน้ตของเนื้อร้องท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่สองเข้ามาแทนที่เลยนะครับผมก็จะเป่าไปเลยเพราะว่าได้อธิบายไว้เบื้องต้นแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นท่อนเนื้อร้องท่อนที่สามนะครับ ท่อนเนื้อร้องท่อนที่สี่นะครับ แล้วก็จะมีท่อนพ่วงที่ผมทำโน้ตไว้สองบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็คือซ้ำบรรทัดสุดท้ายของท่อนที่สี่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีดนตรีจบอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ นะครับก็ จบนะครับสำหรับการแนะนำการการเป่านะครับแต่ว่า วิธีการฝึกนะครับก็คือปรับลมให้พอดีนะครับไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปแล้วก็เริ่มจากช้าๆอย่างที่ผมแนะนำนะครับเริ่มจากช้าๆอย่างที่ผมแนะนำแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วกระชับให้มันไปกระชับตามดนตรีต้นฉบับครับแรกๆก็ฝึก ขลุ่ยเปล่าๆก่อนแล้วก็พอเราคล่องแล้วเราก็ไปฝึกกับดนตรีนะครับฝึกกับดนตรีอาจจะไม่ทันบ้างอาจจะพลาดบ้างไม่เป็นไรนะครับฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆมันก็จะ ชินแล้วก็ตรงท่อนที่เป็นดนตรีเราก็ไม่ต้องเป่าก็ได้แล้วก็เว้นไปให้ดนตรีของคาราโอเกะเขา บรรเลงมาแล้วเราก็จะไปเป่าในท่อนของเนื้อร้องจริงๆก็จะมีแค่สองวรรคเท่านั้นโน้ตนะครับแล้วก็ซ้ำกันสองรอบนะครับก็วิธีการฝึกแรกๆก็แนะนำแบบนี้นี่ท่อนเนื้อร้องนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ที่สำคัญคือการเติมหางเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลองฝึกดูนะครับสำหรับโน้ตเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้แล้วก็ สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ วิธีการที่ผมแนะนำนะอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องมาก เพราะว่า ผมก็ใช้วิธีการที่ผมเป่าเองนะครับ มาแนะนำทุกท่านแล้วก็ ก็เชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับ ที่ แบบผมคืออยากเป่าเพื่อความบันเทิงในชีวิตเท่านั้น แล้วก็การเขียนโน้ตของผมก็ไม่ได้เขียนโน้ตตรงตามระบบที่ การเรียนการสอนดนตรีไทยนะครับ ผมจะเขียนตามความเข้าใจของตัวผมเองนะครับ แล้วก็ ให้ทุกท่านดูตามความเข้าใจของ เนื้อเพลงของทำนองเพลงเท่านั้น แล้วก็ ทำให้เป่าได้นะครับ ผมไม่ได้เขียนโน้ตตามระบบนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยท่าน ผู้รู้ทุกท่าน หรือว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปที่ผมทำไม่มีเจตนาที่จะ ทำให้ระบบดนตรีไทยเสื่อมเสียหรือ ทำให้ ผิดระบบแต่ประการใดเลยนะครับ ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมทำไปเพื่ออยากพาคนมาเป่าขลุ่ยเยอะบางครั้งวิชาการก็มากเกินไปก็ ทำให้คนไม่อยากฝึกนะครับ บางครั้งก็มีผู้สูงอายุบ้าง มาขอ สอบถามนะครับ มาฝึกมา อยากเรียนอยากเป่าเพื่อ คลายเครียดนะครับ ก็จะแนะนำกันแบบง่ายๆนะครับ ก็ ถ้าหากมีประโยชน์ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การ แนะนำการเป่าขลุ่ยเพลงทานตะวันนะครับ ก็ขอจบ การแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับ สวัสดีครับ